พี่มอส
น้องเมก
ลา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 
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีคร
โยั
บ
ดีเจเบบี้เจ
โอ้โหโอ้โหดูครับดู รีบนำเสนอเลย วันนี้เนี่ย
ภูมิใจนำเสนอใช่
มาต้น
เราจะมารีวิวนะครับของเล่น หน้าโรงเรียนนะครับผม
เย
นี่ครับเป็นของเล่นหน้าโรงเรียนพี่เมอร์กนะครับ
้ ใช่
นี
ดี่ใจยุ
เดี๋ยว มา mini heart เอาใหม่เอาใหม่จีได้ด้วย
ครับนี่
นี่มาดูกันว่า
ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับมาสค์ไรเดอร์หรือเปล่า
ขอหน่อย
ไม่รู้จักอ่ะ
นะ ขอหน่อย
เดี๋ยว
หนู
มาด้วย
นี่มาสค์ไรเดอร์
มาแต่
มาสค์ไรเดอร์อะไรสักอย่างเนี่ยครับแต่ว่า
ไม่มีด่ะ
ไอหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับมันสามารถใส่ไฟได้ใช่ไหม
ใช่ใส่ถ่านมีไฟ
เนี่ยตอนนี้มันมีที่ตอนนี้นะทุกคน
ไหนดูสิพี่มุกดิ ไหนดูดิ
ไหนหันหลังดีๆพี่เขาไม่เห็นกัน
อ๋อนี่เพื่อนๆไม่เห็นนะ
ใช
อ่ะเดี๋ยวล่องให้แม่นุ่นดูแม่นุ่นต้องกับว่าในตัวไม่มีฐานหรอกมั้งนะ
ใช่เขาไม่มีถ่านมาให้เราต้องหา
ไม่มีฐานเหมือนกันนะ
มันต้องมีดาบ
แล้วเขาก็มี LEGO
นี่ครับ
พี่แม่จะเอาดาบ
ในถุงเนี่ยมีของ2ชิ้นนะครับจะเป็นนี่ครับตัวมาสค์ไรเดอร์ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ของเล่น LEGO ตัวหนึ่งนะครับผม
นี่จะเป็นดาบ
ใช่
โด
นี่ โอ้มีดาบโหมีดาบนี่พอดีมือพี่เมอร์กเลย
แต่ต้องเล่นกันระวังระวังนะเพื่อน
โด โด
ๆ
ทุกอย่างเนี่ยคน
โด
เล่นเนี่ยในสายตาของผู้ปกครองนะครับเพื่อน
ใช่
มันต้นนานพี่
ๆน้องๆ
นะยิ่งถ้าเป็นเด็กๆอย่างน้องเมย์ต้องระวังเลยนะเพราะเขากำลังเป็นวัยที่หยิบของเล่นเข้าปาก
ดู
น่ากลัวครับน่ากลัว
ดู
นี่ครับ LEGO นี่ครับตั
เจบีเค
วสำคัญเลยนี่ตัวนี้นะครับชิ้นเล็กๆเนี่ยเข้าปากง่ายๆนะครับนี่
โอ้เจบีเค
ใช่เลย
ได้
โอเคเดี๋ยวแม่นุ่นแกะให้ดู เอาเขามีลำโพงด้วยนี่พี่เมิร์ก
โอ้
ขั้นตอนนี้น้องๆต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะห้ามทำเองนะ
ใช่ ได้ทำเนนะ
แกะยังไงเอ้านี่
นี่เราก็ใส่ฐานเรียบร้อยแล้วนะครับพี่เมิร์กกดโลก นี่ครับ
เขามีเสียง
มอนเกม
เอ๊ะ แต่ทำไมมันไม่มีไฟล่ะป๊าป๊า
นั่นน่ะดิ
ตั้งแต่ตั้งแต่มอนเกต
ไหนแม่ ไหนแม่นุ่นดูสิเข็มขัดเขาเป็นเหมือนรอยกระจกแตกเขาอาจจะพังมา ใช่แต่เราไม่รู
เป็นไปได้ไหมนุ่นเป็นไป้ได้เป็นไปได้
ใช่
เนี่ยเป็นไปได้เป็นไปได้ อาจจะพังมา
ไม่เป็นไรเราเล่นแต่เสียงไปก็ได้นะ
ไม่ได้หรอกเพราะว่าเอามารีวิวให้ดูอะให้ดูว่าตาม่มันตามราคาอยู่แล้ว
ใช ใช่
โอเค
เป็นของเล่นหน้าโรงเรียนนั่นเอง
เป็นของเล่นหน้าโรงเรียนนะครับเอามาเป็นกรณีศึกษาไว้เผื่อใครจะไปซื้อนะ
ใช่ใช่ให้ระวังใช่
ก็ดูให้ดีๆ ครับผม นี่ครับต่อไปนะครับของเล่นชิ้นที่2นะครับที่มาเป็นแพ็คคู่นะครับก็คือของเล่น ตัวต่อ LEGO นะครับเนี่ยตัวนี้จะแปลงร่างได้3แบบนะครับเปลี่ยนแบบได้ถึง3ครั้งนะครับพี่เมอร์ครับพี่เมอร์ชอบตัวไหนครับ
ต้องตัวนี้ครับ
ตัวไหน ไหนดูแล้วคืออะไรอะ รถจี๊ปเหรอครับอ๋อรถจี๊ปเป็นรถจี๊ปนะ
ต่อมันมีนาทีด้วยนะที่ตัวเนี่ย
อ๋อข้างหลังอ๋อมันมีแบบอื่นด้วย
นี่ครับ
มีแล้วก็สะสมแบบอื่นได้ใช่หลายสีหลายแบบ
มีหลายแบบ โอเคครับอ่ะแกะ
ตอนนี้เราทำไม่ได้หนูมันมีบัตเตอร์อยู่
โอเคครับจะให้แม่นุ่นแกะ
แต่หนู แปะ
มีเทป
เราก็ย้ายสถานที่ประกอบนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า มีเหตุขัดข้องด้านล่างนิดนึงครับก็เลยย้ายขึ้นมาประกอบกันด้านบนนะครับโอเคครับเรามาประกอบต่อกันเลยโอเคครับแม่นุ่นครับดูรูปนี่ ดูรูปนะครับนี่รูปจะเป็นในลักษณะนี้นะโอเคแม่นุ่นต่อฐานยังฐานล้ออยู่ไหนอันนี้แม่นุ่นใส่ล้อ
หนูจะถ่ายดูเองครับ
อ่ะพี่เมิร์กหาล้อให้แม่หน่อย
ใส่ลูก พี่เมอร์ก็ใส่ผิดหรือเปล่าไหนให้ป๊าพาดูก่อน
ถูกแล้วถูกแล้วเมื่อกี้แม่มอง
นี่ กดลงมาลูก
ใส่ลงมาใกล้ๆแม่ ได้ไหม
นั่นแหละประกอบไปเลย
ใส่ตรงไหนนะ
ต่อไป โอเคครับ
มาพี่เมิร์กมา
หนูช่วย แต่หนูนี่
นี่
แม่หนูต้องเอาเออเก่งมากมา
โอเคครับใส่ล้อ
รอให้แม่
ค่อยๆร้อยไหมครับ
นี่แหละ
มาโอเค
โอเคครับไปลองหลุดนะลูกสนุกกลไม่ดีจะหลุด กลไม่ดีหลุดแน่
ใช่ไหมใช่ไหม อ๋อมันอาจจะยากโอเค
ไม่ได้ครับ มันไม่มีเดนเดี๋ยว
<laughs> ไม่มีแรงแล้ว
กดหนูกดไม่เข้าล็อกลูกต้องกดให้เข้าล็อก โอเคครับมา
รถไปดูตามดูพี่เมย์
ใส่ปีกป้าย โอเคครับ ใส่ปีกป้าย
เชิญข้างบนสีเทาโอเค
แล้วก็ด้านท้ายหนึ่งอันครับ
เมิร์กใส่ด้านท้ายด้านท้ายลูก
น้ำตาลนะ
นี่ไง คึบไหม มาไม่นุ่นช่วย มันต้องกดดีๆลูก โอเคเรียบร้อย
โอเค นี่นะครับเราก็จะได้แบบเป็นโครงรถเรียบร้อยเลยนะครับนี่นะครับก็คือว่าตามแบบนี้เลยนะนี่ครับเรียบร้อยนี่เป็นแบบนี้โอเคครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปในส่วนของที่2กันส่วนที่2นี่จะยากมากนะครับแต่ป๊าป๊าแนะนำนิดนึงนะครับว่า ป๊าป๊าเนี่ยเล่นต่อ LEGO เนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดเลยนะครับ ป๊าป๊าแนะนำว่ายี่ห้อนี้อย่าไปซื้อมานะครับกล่องอยู่ไหนเอากล่องมาเลย นี่ครับป๊าป๊าแนะนำนิดนึงนะครับถ้าเห็นยี่ห้อนี้แบบนี้นะครับไม่ต้องซื้อมานะครับสำหรับคนที่อยากต่อนะครับ คนที่อยากต่อนะครับแนะนำเลยว่าอย่าไปซื้อยี่ห้อนี้นะครับเพราะว่าแบบในการประกอบเนี่ยผมบอกเลยงงมากนะครับงงมากมันจะมีรุ่นอื่นๆที่ป๊าป๊าสั่งมาเนี่ยเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยป๊าป๊าจะมารีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าขั้นตอนการประกอบเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายมาก เขาจะแบ่งเป็นชั้นนะครับชั้นของจิ๊กซอว์เลยนะครับในการประกบแต่ละอันแต่ว่าเนี้ยดูดิครับอะไรก็ไม่รู้โอ้งงครับโอเคมาประกอบต่อครับ
ให้เรา
ต่อไป โอเคครับตามด้วยฐาน2ครับตรงนี้ นี่ครับ โอ้บอกทุกขั้นตอนเลยครับ
แล้วพี่แม่มั่ง
แล้วก็สุดท้ายครับเป็นนี้
พี่เมิร์กใส่เดี๋ยวแม่
ค่อยๆกดนะลูกค่อยๆกดนะ
โอ เคได้แล้ว
ที่นั่งอีกอันหนึ่งประกบท้ายครับ
โอเคครับ
โอเคเอาที่ในส่วนของตะแกรงด้านข้างครับประกบข้างเลย
เยอะเลยนะ
ครับ
โอเค
โอเคครับตะแกรงด้านข้างประกบข้างครับ
โอ้ ยากนะพี่เมอร์ก โอเคได้แล้วครับ
โอเคนะครับเราเท่ากับว่าตอนนี้เราเสร็จขั้นตอนนี้ไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นตัวนี้เริ่มต้นที่ตัวนี้นะครับแล้วมันก็จะมีไฟสีแดงคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ป๊าแนะนำว่ายังไงนะครับว่าแนะนำว่าให้กดตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ยเข้าตรงนี้ก่อนกดเลยครับ
ก่อนค่อยเอาไปประกอบเข้าใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้พี่เมอร์ก แน่นมาก
เอาเข้าไปเลยครับ กดยังมันเริ่มกดยัง
แล้ว
โอเค
เรียบร้อยครับ
ด้วยต่อ
โอเค นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ
อ่ะ
กดเลยแล้วก็ใส่ที่ปฏิท้ายตรงนี้ครับนี่ กดปฏิท้ายตรงนี้เลยเรียบร้อยนั่นแหละครับ กดลงไปเราก็จะได้แบบ2มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับนี่เทียบไปดูนะครับต่อไปนะครับเราจะมาแบบ3นี่ครับนี่คือแบบ3นะโอเคครับเริ่มกันแบบ3โอเคต่อไปเป็นการประกบนี้ครับนี่ เอาตัวฟ้านะครับมาประกบนี่ ครับ นี่ครับเราก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ นี่ โอเคต่อไปครับเป็นกระบังลม กระบังลมนี่กระบังลมนะครับใส่เป็นตรงนี้อ๋อลืมไปครับมันจะมีจุด นี้ตัวนึงนี่ตัวนี้ก่อน ใส่นี่ครับนี่ โอเคครับแล้วก็จะได้เป็นตัวนี้ ตัวหนึ่ง
ได้เกตเยอะอ่ะ
ตัวนี้ตัวหนึ่ง โอเคครับแล้วก็ชิว นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ตัวหนึ่ง โอเคครับเรียบร้อย แล้วก็จะมีฝาท้ายเข้าตรงนี้ครับ เข้าไงอยู่อ่ะเข้าแล้วเรียบร้อย มานั่งเมื่อกี้ไปไหนอ๋อนี่ นี่ครับมานั่งก็ กบข้างหลังนี้
เอาหัวถอยมา
มานั่งอีกตัวอยู่ไหน
นี่ไง
โอเค ครับแล้วก็
มันยังเจีย
นี่มา
รถ
ตัวนี้จะใส่มานั่งนี้ครับนี่ มานั่งไอตัวทบอามานี่ ครับ ต่อไปนะครับเท่ากับว่ารูปตัวเนี้ยรูป3นะครับนี่รูปนี้เราจะเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับนี่คือตัวนี้เลยนะครับเป็นในลักษณะนี้นะครับโอเคต่อไปปุ๊บเราจะขึ้นรูป4กันนะครับรูป4เนี่ยจะมีแค่5ชิ้นนะครับสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรละ ครับอาจจะเป็นด้านหน้าอย่างนี้
อันนี้ไม่ได้ใช้
เจ็บแล้วก็
ไอตัวนั้น
ตัวนี้
ใส่ไฟก่อนไหม
ใส่ไฟครับใส่ไฟขาว
ใส่สีขาว
ไม่ต้องใส่ครับสีขาวนั่นแหละ จะใส่สีขาวก็ได้นะครับสีส้มก็ได้แต่เรา จะแน่นหน่อย มันไม่ใช่ของ LEGO โดยตรงนะครับ มันเป็นของจีนนี่
อ๋อถ้าเป็น LEGO มันจะประกอบง่ายกว่านี้ใช่ไหมป๊าป๊า
โอ้โหดึงง่ายออกง่ายครับ แต่ว่าในตอนแงะมันก็จะแงะเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ว่ามันจะแน่นมันจะไม่โคลงเคลงเห็นไหม
แล้วอ๋อประกอบเขาก็จะอยู่ตัวเลย
โอเค ใช่ใช่ครับ ครับ ตอนนี้ก็นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จสิ้นแล้วสำหรับการประกอบ LEGO นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดประมาณ 70 ชิ้นนะครับ ป๊าป๊าออฟก็แนะนำเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าเกิดคนเริ่มประกอบเนี่ยอย่าเกิน 70 ชิ้นเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันง่าย อันนี้ป๊าป๊าเนี่ยเป็นคนเริ่มให้พี่เมอร์กเริ่มประกอบนะครับ มันก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละ 70 ชิ้น นี่ครับแบบมันเต็มๆสวยงามครับ สวยงาม เพื่อนๆหน่อยลูก นี่ครับ นี่ สวยงาม นี่ครับนี่สวยงามเลย โอเคครับแล้ววันนี้ก็ <laughs> ของเล่นหน้าโรงเรียนก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ตอนแรกเราก็มีเป็นหุ่นยนต์นะพี่เมิร์กนะ เป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ
ใช่
แล้วก็เป็น LEGO ตัวนี้นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวป๊าป๊าออฟกับแม่นุ่นนะครับ ก็จะไปหาของเล่นหน้าโรงเรียนเนี่ยที่น่าสนใจมารีวิวให้อีกครั้งนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมิร์กและก็น้องเมร์กนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ โอ้โห
โอ้โหรถดิฟรถดิฟ
โอ้โหโอ้ โห โอ้โห วิ่งได้ด้วยนะครับเนี่ยโอเคครับ